วันนี้เรามีสถานปฏิบัติธรรมมาแนะนำนะคะ ก็คือสถานปฏิบัติธรรมเขาวงหรือเจดีย์ควนนาป๋อง หรือที่ชาวบ้านหมู่หนึ่งบ้านอ่างทองเรียกกันว่าควนทวดหลวงค่ะ การเดินทางนะคะก็จะเป็นการเดินทางถนนจะนะสงขลา จากนั้นนะคะก็ขับรถเข้ามาค่ะ จะมีป้ายบอกนะคะ ขับมาประมาณ 5 กิโลนะคะ แล้วก็เดินต่อค่ะ ก็จะมีบันไดนะคะ เดินต่อประมาณ 5 กิโลค่ะ ในระหว่างทางนะคะ เราก็สามารถเก็บภาพบรรยากาศไว้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นครึ่งทางแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มเจอกุฏิของหลวงพี่แล้วก็หลวงพ่อนะคะ เมื่อใกล้ๆถึงนะคะ เราก็จะเจอสุนัขเจ้าถิ่นนะคะ มาต้อนรับเป็นอย่างดีเลยค่ะ ก็จะเป็นภาพของกุฏิหลวงพ่อนะคะ ที่นี่นะคะก็เล่ากันว่าเคยเป็นสำนักสงฆ์นะคะ นี่คือเจดีย์ที่เป็นหลักฐานค่ะว่าที่นี่นะคะ เคยมีในสมัยก่อนนะคะ ภายในสำนักสงฆ์นะคะ ก็จะมีความสะอาดสงบและร่มรื่น เหมาะแก่การมาปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากค่ะ แม่ชีที่นี่นะคะ ก็ชวนพวกเรานะคะค้างคืนด้วย ก็จะมีการสวดมนต์นั่งสมาธิเป็นประจำทุกวันนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีไฟฟ้าน้ำประปาใช้ แต่ที่นี่มีความพิเศษตรงที่มีแผงโซลาร์เซลล์มาช่วยประหยัดค่าไฟนั่นเองค่ะ และที่น่าสนใจของที่นี่นะคะ ก็จะมีจุดชมวิวที่สวยงาม สามารถมองเห็นทะเล เหมาะแก่การมาพักผ่อนหย่อนใจและมาปฏิบัติธรรมมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจและชื่นชอบสถานปฏิบัติธรรมเขาวง ก็อย่าลืมเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ รับรองว่าได้ทั้งบุญและได้ทั้งความสุขแน่นอนค่ะ